นะขอที่กัน
โทษโทษ
เอาโทษโทษนะ
เอาสองห่อครับส่งโรงงานแม่หน่อย
สวัสดีครับพี่น้องทุก
โอ้ย
กะเพรา กะเพราหมูกรอบ
แต่เย็นๆเด้อไอ้ยังไม่อยากกินก้อยไอ้ยังไม่อยากกินลาบเลียด
สวัสดีครับพี่น้องครับนี่มากินส้มตำ
แม่ครับแล้วก็คอนคอนเนียสองห่อ
กินได้ปะนี่
ได้
ได้ได้ไอ้
การันตีจากยูริและน้ำอุ่น
แซ่บไอ้
แซ่บอยุติ
ไม่ ลองเบิ่ง
คือไม่ใช่ว่าค้ายไอ้
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
เฮ้ย ให้คนเราก้อนอยู่เลย
บอกแล้วหมูยอด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกินหมูยอเหรอไม่ได้กินมัน
อย่าลืมกดลิงก์นะฮะที่ปักหมุดไว้หน้าแคปชั่นนะครับหนึ่งแพ็ค
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ อืม
ได้การดีกว่ารอบนี้
ว้า
ได้ไอ้รอบนี้นะ
กำลังสั่งข้าวมาให้นะคะ
พี่น้อง ตอนนี้ ผมมีอย่างหรอครับ
เอา
ตัวสิว่าอย่างวะ อัน ผมว่าสิชิมน้ำปลาร้า
อืม
เอาเอาไปลาดกินมันกลายมันแสบเลยมึง
แมน
เอา เอา
โอ้
เอาจานมา
แซ่บวะ
จานมา
บอกเลย
ที่หาดที่ลำพูนน่ะ
แซ่บถึงใจแม่ผัวนวดถึงใจแม่เฒ่า
เอาปลาแดก
มันนัวอยู่แต่ว่าไปต้องการความเผ็ด
อ๋อวุ้นยังบ่เผ็ดบ่เนี่ย
แมน
ที่ว่าเดี๋ยวสูบ
ปลาปลาจนบาน <laughs> ปากแห้งปูอยู่แห้งปูก็เก่ามาเนี่ย ปลาติดหัวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวได้ละ
เอามึงโซดิรู้มึงใจอ่ะ
นี่
แสบมากบอกแล้วมันนัวเอาอีหลีมันนัวอีหลี
ลองชิมมาเนี่ย
มันสามารถชิมแบบนี้ได้เลยโอ้ย พี่ปอก
ดูเปิดได้เป็น
ปลาไว้กินปลาแดกมาเนี่ย
พี่น้องปลาแดกตอนกับเฮ็ดมาแล้ว ไปหยังปลาแดกน้ำสดๆนี่ของปลาร้าซิริพรรสแซ่บนี่มันสิแซ่บบ่มันสิเป็นจั่งใดอันนี้รีวิวจริงๆบ่ได้กระแดะ
อ่าฮะ
มา มาชมเบิ่งครับ
มันคือเสียใจ พาน้ำสิ
กระหายน้ำบ่
ฟิลนี่หรือเปล่า
ก็บ่ปานใดได้ล่ะ หมายถึงว่าบ่สาบบ่เหม็นได้ล่ะ
โรงงานเขาสะอาดพร้อมเลิกไปมาแล้วบ่มีกินปลาแดกเหม็นเลย
อืมเราไม่กินปลาแดก อืม อืม สดน้ำปลาแดกพี่น้องมาหั่น
ยังเกาะ เพิ่นว่ายังเกาะอ่ะ
ยูริหิวข้าวสั่งมาแล้วครับสั่งข้าวมาแล้ว
เลิก
พี่คนกลางชื่ออะไรคะ
เอา
ใครสัว
พี่คนกลางนี่เหรอ
น้ำอุ่นเหรอ
น้ำอูนนะครับผม
จำหนาเลย
เอฟ ซี ใหม่หรือเปล่า
ถ้าไอ้น้ำไม่หรือเปล่า
ถ้าไอ้น้ำไม่ปะเนี่ย
ทำงานก็ได้เพราะว่าน้ำก็เต็ม
เอา
ขึ้นมา
กับหนาบ่ได้นอนทั้งเวทีก็บันอันนี้คนละคนกัน
อืม นั่น
อืม อุ้ยเอาน้ำใส่อีกนะพี่
น้ำอุ่นแม่กดไม่ขึ้นลองกดตรงแคปชั่นนะครับผมมันได้อยู่เด้
อุ้ยสวัสดีแม่วาลีนะครับสวัสดีแม่ฮากอนกันแม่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 เลื่อนไลฟ์ลงนะครับแล้วก็กดตรงลิงก์ที่มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับแม่
อืม
ไลฟ์แบบธรรมชาติครับ
อันถ้ากดไม่ได้ก็ทักอันทักเฟซน้ำอุ่นก็ได้เดี๋ยวให้น้ำอุ่นส่งลิงก์ให้นะครับ
แมนแมนครับเดี๋ยวบอกเราต้องให้
เพิ่นบ่มี เพิ่นคือบ่มีเพิ่นคือบ่เห็นรูปแบบกับป๋องอันอัดโตมันมานำแนววะเนาะ
เอา
บางคนอยากต้องการแบบไม่อันสีกปลาแดกนะ
ปลาล่าปลาลาตอนนั่นเนี่ยบอก
แม่นปลาแดกตอน
มัน
เฮ็ดแบบกระป๋องเนาะ
เออนอความคิดดีเนี่ย
บางคนอยากได้แบบอะไรใหม่ๆไงแบบ
สั่งไปแล้วจ้าหนึ่งโหลเลยขอบคุณนะครับ
บรรจุกระป๋องเลย โอ
โอ้ขอ้บพระคุณนะครับ
ยขอบคุณครับ ใส่ข้าวสวัสดีตบปลาแดกแล้วครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ทุกคนรีบกดเลยนะครับผมเหลือเวลาอีกสิบนาทีสุดท้าย อืม
อย่าว่าจัดโปรโมชั่น
อือ
คือจัดดูแท้
อืม
ครับมันคือจัดดูแท้โปรโมชั่น
ระดับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้ำปลาร้าเสรีพรบอกเลยว่า
ฝีมือน้ำอุ่นกับบอลไพตำแซ่บกว่ากันมาสัน
มีโปรดีผู้ใดก่อน
ก็หายุริตัดสิน แล้วร้านน้ำอุ่นกับอันอันนั้นเพื่อตำแซ่บกับกับบอล
ผู้ใดจำ เหมือนกับว่าซูบอลแล้วเนาะเราเราเลิศเดียว
แล้วตับได้ยุฟินแรกเหมือนกัน
งานเราต่ำจะอยู่ฟินแลนด์หมด
นี่บอสเราตามเสียไปดีเมื่อนั้นที่ว่าจำอยู่บอสที่ว่าอันคอยแต่งตัวเป็นทหารน่ะ
อ่า
ตามเสียไปดี
บอกเลยว่าบอสทำชอบตำนัว
ได้อีกคนหนึ่งที่กายตำบ่ ได้อีกคนหนึ่งนี่นี่ไอ้บ่
เอาอยู่ไหม
มาที่เราเขาจะตำสู้กิน
เอาที่ละเอา
เดี๋ยว
ต่อไปสกายจะโชว์ฝีมือ
บ่รู้ว่าบ่รู้ว่าทุกคนจะกินน้ำข่อยได้บ่
กินเวสบอก
ได้อีกคนหนึ่งที่นี่
พอข่อยตำมาแซ่บ
เอา จะแมนจอดฟิวค่ะ
มามามา ข่อยตำ ไอ้ โครกอยู่ใส่โครกเอาหามือ
อ่า
เดี๋ยวหาโครกอยู่
กลกลักลักกลกกลก เฮ้ย
เอาได้บัดนี้พี่น้อง
เลิศ
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะครับ ไปตำกับแซ่บมันเด้แต่น้ำปลาร้ามันแซ่บตอนหลังมันน้ำปลาแดกไหมเนาะ
แมน
ให้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดก็แซ่บ
จะแซบไม่แซบอยู่ที่นี้เลย อยู่ที่นี่อยู่ที่น้ำปลาร้า
พอพริกแห้งความทีนี่
แม่นของพี่แข่งบอกเลยว่า
อันนี้คือเขียน
นัวที่สุด แซ่บเดือด
ไม่
โอ้ยยูรีทั้งกินทั้งซึ้งมาเนี่ย <laughs> ยังไงแล้วลูกแซ่บไรวะ
อันนี้ยังนี่
อันนี้น้ำตาลบออาจจะเป็นเกียร์ นี่
เอาคือก็ปิดประตูฟัง เป็นโยแกไหม
น่า
พี่ก้อยขออันถุงอันนี้หน่อยครับ
ขอบคุณครับมาเลยครับขอบคุณครับ
อย่าเปิดบ้าน
หล่อน่ารักน้องสกายน้ำอูนยูริ
ขอบพระคุณครับผม ฝากกดตะกร้าด้วยนะครับผมฝากชิมลิงน้ำเด้อครับพี่น้อง
เป็นยังสีได้ปะ
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับผมตอนนี้
ตั้งแต่ว่าก็เป็นเป็น
กินเป็นแต่แซ่บแท้เนาะจ้ะ
ไอ้กินมาเด็ก
เราปาดบักเสียเที่ยงข่อยได้ปะ
แซ่บ ได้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 อ่ะเนี่ย
เคลียร์เคลียร์
อืม
อันนี้น้ำตาลปี๊บมันปะ
หิวเขา
แมน
นั่งกินอย่างเดียวครับผมตอนนี้
กินไปน้องกินเข้าไป
<laughs> ยูริคือทรงสีเหี่ยวแห้งครับ
น่าจะยุ่งอยู่ถ้าใครกับใจทางนี้หิวไว้ตอนนี้
เนี่ย
มาที่ละแซ่บๆน้ำกัน
ว่าหิวเขา
พี่บอกเอาไข่อีกไหมลองท้องยูริเอาไข่วะ
เอาเลยเนี่ยตอบฟอหาเลยฉันอันนี้ กินแล้วหน่อยหนึ่ง
มันจะตีน้ำตาล
ไอ้กินแห่กินไง
แก้เผ็ดไหม
กินที่บ่
บอกกิโลดบอกคือค่ะ
ใส่ยังก็ใส่ลงไปพี่น้อง
แม่น เหลือยังเหลือหมักน้ำบ่ย้ายบ่
เงาครับเงา ไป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 ดุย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 
แดกปลาแดกแดกปลาแดก
เอามาใส่ใส่
หมายถึงปลาแดกหมายถึงปลาแดกนี่ครับ
นี่เขย่าก่อนดื่ม
อืม
เอ้ยไม่ใช่
ไปเอาก่อนปรุง
ที่ ปรุงนะครับเอาเขย่าก่อน นะครับของความนัว นะครับ
แซ่บถึงใจแม่ปัว
เอาก็ต้องใส่น้ำปลาอะไรดิ
แมนอันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำปลานะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ ใส่น้ำปลาคือจบเลย
ดูเด็กอะไรต่อเลย
บอกเลยว่าจบ
ต่อเลยดีกว่า
อืมต่อแล้ว
ไม่อ่าไม่มีเก็บปลายทางนะครับแม่โปรโมชั่นนี้ไม่มีเก็บปลายทางแต่มีส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมหนึ่งแพ็คสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งแพ็คสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศแต่ไม่มีเก็บปลายทางเด้อนะครับ
เนื้อตัว
หามเลย
เหลือเวลาอีกเมื่อไหร่ละครับยังล่ะ
ว่าเป็นน้ำตาล
พี่อามไม่สน
ชูรสตัวนี้
หรอ
<laughs>
อืม
อ่ะ จวด
มาบีบมาบีบมาบีบมา
อืม
เขาต้องเขาต้องค้นตัวน้ำให้มันเข้ากันซะก่อนเขาจึงใส่เส้นบะฮุงมันจะสิกรอบกันถ้าไปตำเลยมันสิช้ำ
แมน แมน มันจะเหลวเกินไป อ่าเอาเปียกใส่น้ำบ่
เพิ่มสีสันนะจิ้มลงไปเลย
อ่า เอาอีกบ่ขันเอาอีกบ่ ทุกคนเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับรีบกดนะครับผมรีบจิ้มลิงก์เพราะว่าโปรโมชั่นนี้อาจจะมีมาก แบบว่าไม่ได้มีมาเรื่อยๆโดนๆอาจจะไม่เถื่ออาจจะเป็นหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งนะครับผม
แม่น
สำหรับคนที่กดไม่ทัน เดี๋ยวรอ
ปักแนวแนว
สีรออีกบ่เงือ
แนวสีน้ำ
บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาอีกตอนใดแต่กดตอนนี้ดีกว่านะครับผมกดตอนนี้ดีกว่านะครับตุนไว้เลยนะครับเพราะว่าน้ำปลาร้าเก็บไว้ได้นานนะครับผมเก็บไว้ได้นานกินได้โดนนะครับผม แต่ขันค้นต่ำมาคงสุมือก็คือสีเบิดเร็วอยู่แมน
เบิร์ดค่ะ มือละขวดเพราะว่าเลิศ
มือละขวด ต่ำกินเศร้าเที่ยงแรงเนาะบอกเลยว่าส้มตำเป็นอะไรที่แบบว่า
ตอนนี้ก็อยู่
มันเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ
พูดอะไร
ก็จะน้ำอุ่นนี่กินหมกกินตำบักหุ่งนี่กินได้เลยเศร้าเที่ยงแรงเศร้าเที่ยงแรงรอบเดือก็กินได้อีก
ใช่ไหม
สำหรับใครที่ชอบตำชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วชอบทำอาหารแบบเกี่ยวกับอาหารภาคอีสานหนังสือเนาะแบบว่าว่าสิเป็นอ่าอ้อมว่าสิเป็นแกงหนังสือครับแกงหน่อไม้แกงเฮ็ดอ่าอ้อมหมูอ้อมเนื้ออ้อมไก่เนี่ยใส่น้ำปลาร้าซิลิพอนรสแซ่บลงไปบอกเลยว่านัวแน่นอนนะครับผมแซ่บนัว
อุ้ยโยเผ็ดเว้ย
หิวมากใช่ไหมพี่หลี
นิ้วครับผม นิ้วเขาเลย
เอาลูกเอากินกิน
เอากล้วยเต็มมากเลย
บอกเลยว่าทำยำก็ได้นะครับผมเฮ็ดยำอ่ายำเกี่ยวกับพวกอ่า บ่สิเป็นยำทะเลยำนั่นนู่นนี่ได้หมดเลยผู้ใดอยากกินยำหรอแบบว่าใส่ปลาร้าอย่างเงี้ย สามารถทำได้บุย เป็นยังไงน้อย
ขันเพชรก็ยังมันสิจับ
ไหนลองชิมสิ
ลองชิมมันกินได้ปะ กินบ่ได้กับข้าวกิน
เอาเดี๋ยวใส่
เฮ้ย
ยังยัง ว้าว
แค่นี้
เออเลิศ
อีนี่นะ
เออเลิศจริงอันนี้ไม่ได้พูดเล่น
อีนี่หรอ
no tolerate แต่อร่อยจริง อร่อยจริงอร่อยจริง
ผมเป็นคนทำส้มตำที่อร่อยมาก
ฮาร์ด ไม่คิดเลย
ว่า
ว่าเล่นชีตำมาคงแซ่บขนาดนี้
สบายแอน
ดีดี
มาใส่หยังวันนี้นี่บอดี้บอดี้บอดี้วันนี้บอก
แอนฮะ
เอาเอาพี่แบบซุปเปอร์ฮอนแท้ พี่แม่
อืมพักบ่
พี่แม่พี่แม่
เราเราค่อยจัดการแล้วกันเรา
วือวือเพราะ เอ ไอ ฮอนฟ้าเปิดฟ้า
โอ้โห
ต้องว่างก่อนเลยจังจับเติมเติมซี
ปิด
บอไม่ถึงการกินงานมันดีเลย
ได้ได้
บอกเลยว่าสีสันแบบ
มีหลายคนแม่ได้เตรียมกันแล้ว
มาแม่
ไม่เอาไม่เอาแค่เราเรา
แบบเอา
ยิ่งงกพอดี ที่หา
อ๋อ
มา
เปล่าเปล่า
หมวกกันแล้วไม่ถูกดี หมวกกับเงินมาลุกกันนั้น
อาหารมื้อแรกเปล่าแม่ครับลงอัน
บอกไปก่อนเพราะว่าว่า
ตื่นมากกับขึ้นรถมากกับมันอยู่เลยแต่ว่าสั่งข้าวมาแล้วครับ
<laughs> แม่
ดีว่ะ
อาดูนะ
น้องน้ำโอน
เพราะว่าเพิ่นจัดจานเอาเนี่ยบอกตัว
จัดมาจัดมา หลายผล
เอาค่ะเลยเลยกรอบนะคะ
เอาหมูยอ
เอาข้างโคกเลยเอาเสร็จแล้ว
แมน
ไปน้องคนเบิ้งก่อนว่าเป็นตะกินบ่
นี่ดูอันนี้ฝีมือน้องสกายนะครับผมป๊าดติดสีสันสดใสน่ารับประทานมาก
มามา
แล้วก็รสรสเลิศมากรสของน้องสกายคือเลิศมาก
เอากลาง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 
เอาตาข้างโคกไหม
ทั้งผมได้ป่ะ
แมน แมน
เอาปลาออกเออเอามีดออกเอออันนี้ก่อน
ปึ๊บ ทำนี่
เอออันออก
นี่
ว่าเราหอมจากตัว
ป๊าด
เออนั่นแหละ
เอาได้มาใหม่แล้วเหรอ
มันสิเล็ดปะนี่
มันจะสิเลิศตอนนั้นแล้ว
ท่านได้ชิมเลย
สิบเจ็ดคือมันบอก
เลิศเลิศเลิศ
สิบเจ็ดธรรมดาคือดิ
ขมิ้นบอกอีกเว้ยแซ่บกว่านี้เลยนะ
ใช่แท้ที่แท้คำว่าเลิศ
นี่
วิไอโฟนสิบเจ็ดค่ะ
เพื่อเสือ
น้องเรือนค่ะ
เอาแซ่บไปตัว
ออกกี้สิบเจ็ดโปรแม็กไหมล่ะ
นี่
อ่าทีนี้บ่
โอ้ย
สิบเจ็ด
อย่านอกเรื่องอย่านอกเรื่อง
อีนี่น่ะ
<laughs>
บูบูอีนี่น่ะ
โอ้
เสร็จแล้ว
ยูนี่ตั้งใจอะไรมากเลยลูก
เสร็จแล้ว
อย่ามาน้องกำลังหิวแม่ ทุกคน กินแบบนี้ก็แซ่บนี่
บอก
แค่นี้เลย
ใส่อันบักพริกยังไง
แมนอันพูดได้มักเพชรใส่มักพริกลงไปอีก
แต่ว่าเขา
มักหวานกับเติมน้ำตาลลงไป บอกเลยว่าเนี่ยแบบนี้ก็อร่อยบานี้แห้งกินน้ำกับหมูเลิศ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 
ปลาร้าสีพ่อเพื่อตำกับแซ่บ
แมน
เอา
เอ้ย
ใครตำก็แซ่บใครตำก็อร่อย
เอาได้ดิเอาได้ดิ
อันนี้มันหนัก
อืม
กดเด้อพี่น้องกดเด้อโปรโมชั่นสิเบิดเวลาแล้วนี่เบิดเวลาไปนี่
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว กดพี่น้องกดกด
อืม
อืม เอาเยอะๆอ่ะนะ
สองร้อยห้าสิบบาท
อืม
กดเลย
มันไกลจะออกไปห้าง เดี๋ยวยังไงหนึ่ง
แม่ม
แต่งหนัง
จะก็จะออกเปรี้ยวๆ
เออ
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวานเอาเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานรส แต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันแต่ทุกคนต้องการความนัวเหมือนกัน
ใช่
เออ
หัวใจรักของการเฮ็ดน้ำกินก็คือน้ำปลาร้าพี่น้อง
ไอ้สั่งมาเชียว
น้ำปลาร้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งบอกเลย
สดว่าสัน
แซ่บ
มันใส่มันใส่บักหลายเดี๋ยวบักเข้มเสีย
เออ เบื้องขนาดเทียบใส่ข้าวปุ้นบักหลายหนึ่ง
ไอแม่นตั้งมาหัน
ชื่อแบบกินน้ำมันกินน้ำยำไหม
อืม
ซอยซอยหอมซอยอัน เหี่ยวลงไปใส่บักพริกใช่ไหมหนึ่งเอาขวา ยำขอบปุ่นมานี่เว้ยพัก
รู้ไหมว่า feel อะไร
หาน้ำ
ข้าวปุ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เขาจำไม่ไหมนี่
ข้าวปุ้นสาวนครพนมแหม feel เหมือนข้าวปุ้นสาวนครพนมใช่
เห็นป่ะ เออเออแมนแมนแมนจะว่าเด็กกินหอมปลาร้าเนาะมันไม่ใช่ปลาร้าที่พ่อสิ
แมน อุ้ยแมนบ่เฮือน่าจะแมนกินนี้เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เพราะมันข้าวปุ้นสาวเพิ่นเอาน้ำปลาร้าสิริพรไปเฮ็ดบ่
อืม
สกายมากินสด
อืม
อืม
ยูริมากินหวาน
แม่น
อืม
กินไปแล้วแซ่บ
อร่อยอ่ะ
ในใจไอ
ว่าซื้อ
ดูเด็กกินข้าวอิ่มแล้ว
นี่กินมาปากเบาๆเลยจังหวะนี้
อิ่มอีหลีครับ
อืม กดตะกร้าเลยครับอันแล้วก็กดลิงก์
อืม กดเลยพี่น้อง
ปลาอีปอบ
นี่หมักแดงน้ำเนี่ยเอาปะ
ใส่เสื้อหลังแห้ง
สักให้ตำหมกแกง
เอาปะ
มันไม่มีหรอก มีว่าเมีย
ใส่เสื้อหลัง
กูเคยใส่ที่กัน
แท้กว่าละ มีทักหา
อืม
ว่าอยู่หนาคือดีแท้
เลือด
ใส่เสื้อหลังแห้งเนาะ ใส่มันวางไปเก็บหนามา
กดแล้วไม่น้องกดเลย
ทำได้เลยยาติดป้อยมันไหลคือ
กดน้ำปลาร้าไปกิน
อืม
อืม
มันเป็นของตองคูคว้าเฮาอยู่แล้วคนอีสานคนไทยเฮามากินอยู่แล้ว
แมน
เจ้าของตำบักหุ่งเนี่ย มันเป็นของที่แบบว่าต้องติดครัวอยู่แล้วนะครับน้ำปลาร้านะครับ
ใช่ เป็นหัวใจรักเป็น signature
เออผมจะมากินน้ำปลาแดกกับว่าเป็นอย่างครับพี่น้องครับ
คนนี้บอกเคยกินน้ำปลาแดกลองเปิดใจกินบ้างครับพี่น้อง
แล้วจะติดใจ
ใช่
บางคนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันมันเหม็นแต่ว่านี่ไม่เหม็น
มันเป็นกลิ่นแบบอุ้ยละมุนเวอร์
อันนี้มันไม่เหม็นนะครับ
อืม
ตัวนี้มันไม่เหม็น เออ จับได้การลิ้นอย่างของ นะพี่น้องมาบอกกัน
เรียบกดตอนนี้นะครับ ผู้ใดเบิ้งอยู่นี่แล้วเสียขี่ทีเด้อพี่น้องเด้อแชร์ออกไปให้เพื่อนได้ดูด้วย แชร์ออกไปบอกญาติญาติแชร์ออกไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่า ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษ หน้าปลาร้าซิลิคอนรสแซ่บตุนไว้พี่น้องตุนไว้
ยิ้มสวยมั่นใจใช้น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บ
เอา ผิวขาวใสมีออร่าต้องน้ำปลาร้าซิลิคอนรสแซ่บ
ปลาร้าสิริพรรส
ศูนย์รวมความงามแห่งใหม่ใจกลางเมืองขอนแก่นต้องน้ำปลาร้าซิลิคอนรสแซ่บ
แปลกๆที่แต่ว่า
ยังก่อเปิดตัวอันยูรีด้วยยังก่อ ช่วงนี้ก่อนที่เราเปิดตัว
ส่งมอบความสุขต่อ
ส่งมอบความสุขต่อกับพระเอกหนุ่มประจำค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เจ้าของฉายายิ้มตาสระอิ
ยิ้มตาสระอี
ปลาร้ายัง
พบกับ
ปลาร้าพิรพร
น้ำปลาร้าซิลิพรรสแซ่บ
กูบักอันทายาบอกกล่อง
หน้าสกายง่วงมากครับใช่ครับง่วงมากครับ
ยังก่อน นักร้องหนุ่ม นักร้องหนุ่มมาดจองหอง
เสียงจองหอง ง่วงมากครับบินมาก็นอนไม่หลับครับมันสว่างโอ้ความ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 โอ้
ความแอร์
อืม อืม
ยังอีกยังอีกยังไม่ช่วยกันอีก เอาไปใส่นั่นน่ะ มากล้องว่าอยู่
คนหิวเก่าวะ
จะเป็นยังไงเนี่ยคนกระดาหักยาเนี่ยกล้องว่าอยู่
อืม
เห็นหยังว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังนั่น
หนังวัน
เอาเฟรนไฟไปกินกับน้ำปลาร้าได้ป่ะเนี่ยโอ้ย
อืม
เพื่อถึงอ่ะกูก็รายงานอยู่อ่ะ
รีบกดนะพี่น้องรีบกด
นี่อ่ะ
ตามันโปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะตื่นนะครับ
ไม่เป็นอย่างพวกรายงาน
อย่างไร อ่านบ่ทัน
เมื่อเรื่องนี่อย่าลืมไปพ้อกันอยู่วัดอะไรนะพี่วัดวัดตาคายบ่
วัดหนองวัดคายคาย
วัดหนองตาคาย
อืม
ยันบ่เงื้อ อยู่ทางไส้ยังก่อไส้น้อย
น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บนะครับ
เออตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีรีทบนนท์
แมนลีลี
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
งานปนี้ออกว่าเหรอที่กิน
รีบกดนะครับจิ้มลิงก์ตอนนี้เลยนะครับหนึ่งแพ็คสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีเก็บปลายทางเด้อนะครับโปรโมชั่นนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ
มือแรกกับให้ยกนนแถวนนทบุรีกับมาหาเนี่ยนะ
โอ้ แมนครับไม่กำลังใจพอเข้าเนี่ยเด้อครับผม
เพิ่นเพิ่นบอกว่า เตยคักเตยเนี่ยบ่ได้ บ่ฮู้ว่าสิหยุดพักเพลงไหนเพลงเต้นนะ
อืม
เขาก็เตยคักอีหลีเด้มีเพลงสาพยาบอดเพลงหนึ่ง
เอ็งเดี๋ยว
แล้วก็เพลงกันคันของแม่ดอกไรเพลงหนึ่ง
งาน
ตอนจงเตยละ
ไปต้องบ่ได้
นั่นไหนคือจวดมาเลย
เอาไว้ให้เขางานค่ะ
แต่สิมีแต่สิมีหยุดเบาเนี่ยให้อาจารย์ดนตรีเราจะต้องมีแห้งซื่อๆพี่น้องนอกนั้นก็จวดอย่างเดียว
วันดี
สวัสดี
อ้าว
หรือตนจานนน
ครับสวัสดีครับ
วันดีครับ
เดี๋ยวเราเป็นสายเลื่อน อืมอืม รีบกดรีบกดจะหมดแล้วครับ มาถึงเวลาจะหมดแล้ว หัวแสบ
อยู่ที่ประการเหม็นจะจับบัว
อาจจะไม่เห็นเม่นนะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ไกลเดี๋ยวบงขอหน่อยบงเขาเม่นให้หนึ่งมัน อืม
เจ็ด เจ็ด
อีกเจ็ด
นาทีสุดท้ายยูริมา
วายอีกเจ็ดนาทีสุดท้ายน้องยูริบอกโปรโมชั่นแม่แม่ไปลูก
มาครับผมอีกเจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับผมราคาปกตินี่สามร้อยกว่าบาทพี่น้องนะครับผมเราเมื่อนี้เขาให้ราคาสุดพิเศษไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทได้ไปเลยหนึ่งแพ็คเต็มๆเลยนะครับผม
ครับผม โปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศครับพี่น้องแต่บ่ไม่เก็บปลายทางเด้อนะครับ
แมนครับ
จิ้มลิงก์แล้ว เข้าไปบอกเขาเลยว่าสนใจน้ำปลาร้าสิริพรหนึ่งแพ็คค่ะนะครับหนึ่งแพ็คครับนะครับแล้วเพื่อนจะสิจะส่งให้เรื่อย ที่สำคัญต้อง ส่งสลิปการโอน
อ่าใช่ครับ
อันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเพื่อนจะทำการจัดส่งให้พี่น้องเด้อนะครับถ้าอยู่ใกล้ ใช้เวลาบด่วน อาจจะหนึ่งถึงสองวันหรือสามวันได้นะครับ อยู่ตั้งจังหวัดเอ้าซาสุดจะหามือไปเนาะสามมือสองสามมือสามมือหามือ
แมนครับ หนึ่งโลสองร้อยห้าสิบค่ะใช่ครับ
แมนครับ
อันนี้ก็คือราคาสุดพิเศษแล้วเด้พี่น้องนะครับผม
น้องยูริอิมเราไปลูกเลย
เริ่มอิ่มแล้วครับขอประคันมาหอดแต่ว่าอิ่มแล้วครับ
เอ้ยสัว
เลือดเนาะฟาดเลือดเลือด
คุณนาย
เลือดหนาว่าไม่ได้
เดี๋ยวผมค่อยขึ้นอีกแบบหนึ่งตอน จะหาเครื่องกันเลยครับ
เออ มันตองผล
แม่ครับ
อืม อืม
เฮ้ยกะทิฮอนหกเครื่องที่แต่งหน้าทันมาเลย
บาด หันไปหันไป อ่าคือสีแสบจริงว่าครับ
โอ้ย
ยุ่งครับ <laughs> บ่ยุ่งเถอะ
เก้าเลยสัว
งงงงง
ได้เลย นี่แหม่อันนี้แหม่
พวกกันเกิดความมันอรุณ
เอาพักอยู่บ้าน
มาอะไรอ่ะ
ไปไป
คืนนี้แสดงที่นนทบุรีนะครับผม
ครับ
น้องอยู่ได้กินอย่างเดียวมันแซ่บพี่น้องนะครับผมแล้วผมหิวเขาอีกแล้ววันที่นี้มาพอของแซ่บอีกแห้งกินบ่เซาอีกมานี่
บอกเลยว่าเลิศ
อีกห้านาทีสุดท้ายนะครับผมห้านาทีสุดท้ายพี่น้องนะครับผมก็คือ โปรโมชั่นนี้นะครับโปรโมชั่นนี้จะจบภายในห้านาทีรีบๆตัดสินใจกดเลยนะครับผมสำหรับผู้ใดที่ยังลังเลอยู่ว่าอ่าสิกดดีว่ากดไปเลยพี่น้องนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทคุ้มกว่าหม่องอื่นนะครับ
นะครับ
คุ้มกว่าหม่องอื่นกดหม่องนี้ได้เลยครับ
แล้วขวดเขาแบบ แพ็คมาอย่างดี
ใช่ครับ
ซีลมาอย่างดีพี่น้อง เก็บไว้ได้นานๆเลย ไม่ต้องยากว่าอุ้ยซื้อไปแบบแบบ <coughs> จะกินท่านบอ มันจะเสียบอไม่อย่างนี้บอไม่นะครับผม
ใช่
ผมมาใส่
ก็คือแบบเก็บไว้คู่ครัวได้เลยนะครับผมเป็นของติดครัวปรุงหยังกระแซ่บเฮ็ดหยังกระแซ่บพี่น้องนะครับผม
แง่
บ่ว่าสิเป็นตันต้มเป็นอ่อมเป็นนั่นเป็นนี่เป็นตำบักหุ่งนั่นนี่กันใส่ได้
มาอยู่กัน
นะครับผมใส่ได้เบิดเลย
ต้มตำยำแกงอ่อม
ใช่ครับผม เครื่องมื้อนั้นผมก็เอาไปเฮ็ดอันน้ำพริกเห็ดนะครับน้ำพริกเห็ดก็แซ่บนะครับผมแซ่บนะครับ
อืม เนียนเฮ็ดปนก็ได้เนาะ
แม่นครับ
อ่าบ้านเฮาปนเนี่ย
แม่นครับ
เลือดเลือดเลือด รีบกดนะครับผมอีกบ่โดนแล้วอีกจังนาทีเนี่ย
อีกสี่นาทีนะคะ
อีกสี่นาทีสุดท้ายพี่พี่แม่แม่ครับรีบกดนะครับผม บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้ อาจสิบ่ได้มาบ่อย
แม่นครับ
หนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งไหมเนี่ย
แมม
ใช่ครับ
เพราะว่าบางคนเอาใจบางคนที่แบบว่า มักเผ็ดตำบักหุ่งสู้มืออ่าบางคนตำบักหุ่งเว้าพื้น <laughs> กินตำบักหุ่งเหรอก็เว้าพื้น อ่ากินไปเพื่อนไป
แม่นครับผม อีกบ่กี่นาทีแล้ว
แมนครับผม
อ๋ออีก
บางคนแบบว่ามูมาบ้านนั่นสิมูรู้ว่าเสร็จเมนูอย่างตำบักหุ่งสู้กันกินครับพี่น้อง
แม่นครับ
เออตำบักหุ่งเทลงข้าวปุ้นเอ้ยหมูย่อเอ้ยแคบหมูเอ้ยโอ้ยสัวบัดเนี่ย
แม่นครับผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่านำบ้านนี่เพิ่นสิแบบว่าเฮาบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินมาไปตำบักหุ่งกินปะจั่งซี้นะครับผมก็มีอันนี้คู่ครัวไว้นี่ล่ะพี่น้อง
แมน ไม่ใช่แค่ตำบักหุ่งนะครับตำตำสมอย่างอื่นก็ได้ตำบักย่อมมึงเสีย
แม่นครับ
ตำบักย่อมกระแซบ
แซ่บๆครับ
ตำคาเมี่ยงคาไปจังสันเนาะใส่ตำบักตองเว้ยบักตองออกหน้าใดเฮือ
อืมแม่นครับ ถูกต้องมาครับผม
หน้าฝนมันบอใกล้แล้วเนาะใกล้สิฮอดหน้าบักตองแล้วพี่น้องซื้อไว้ถามันเลยนะครับบักตองออกมาพอดีได้สั่วใส่บักตองเฮ้ย บอกมาหน่อยน้ำลายเฮีย
แซ่บเด้พี่น้องนะครับ เอาไว้ติดครัวติดบ้านเลยนะครับผม
แมน
ซื้อไปแพ็คหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทก็กินได้โดนอยู่เด้นะครับผม
แมน
บ่ว่าผู้ใดอยากได้แบบสองแพ็คสามแพ็คสามแพ็คสี่แพ็คจังซี่ไป
ใช่
นะครับผมก็สามารถบอกได้
ไม่ไม่ใช่แค่หนึ่งแพ็คนะครับซื้อสองแพ็คกะตกแพ็คละสองร้อยห้าสิบบาทเท่าเดิมนะครับผม
ใช่ครับ
หนึ่งแพ็คสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อสองแพ็คก็ ห้าร้อยบาทอืม
แม่นครับ
ขออนุญาตขอคิดไปขอลังนึกอยู่เพราะว่าสมอง <laughs> สมองไม่ค่อยเสถียรมันไหนช่วงนี้พักผ่อนหน่อย <laughs>
ข้างหลัง
ข้างหลังเล่นอันเล่น เอ็ม วี เอ็ม วีอันอินเดีย
แม่แล้ว
เล่นและจับเล่นอ้อมต้นไม้พี่น้อง
มามาเด้อพี่น้องนะครับผมแล้วอีกเวลาอีกบ่หลายหรอ
ครับผม
บ่หลายแล้วนะครับผม
สามนาทีสุดท้าย
มาครับ
ว้าว มาแล้วมันไม่เหมียนติ๊ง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 เราทำเองเราทำเอง
ใช่ครับผม สีสีทองกับสีแดงนี่แตกต่างกันเนี่ยพี่น้อง
ครับผมแตกต่างกันตรงที่
นะครับผม
ปริมาณนะครับผมแต่รสชาติคือนัวนัวเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
นัวหลักแซ่บ
ใช่ครับผม
แต่อันนี้จะได้ปริมาณมากขึ้นคือเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับผมเพราะว่าเบื้องจากขนาดขวดมันก็จะแตกต่างกันนะครับขวดแดงจะเล็กกว่าขวดใหญ่จะใหญ่กว่าแต่อันนี้หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็นโลตัสอะไรอีกนะลูก
ใช่ครับ โกโฮเซลครับผมแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะครับผม
อืม ครับ ส่วนอันนี้สามารถร้านขายของชำทั่วไปนะครับผมร้านค้าใกล้บ้านก็มีนะครับบอกเลย
ใช่ครับ
และตัวแทนจำหน่ายทั่วไปด้วย นะครับ
ใช่ครับที่ไหนครับวิวสวยมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแม่มัดนะครับผมโรงงานแม่มัดมันนี่ขอบพระคุณเจ้าของสถานที่โรงงานแม่มัดนะครับผมที่ให้ที่พักพิงอาศัยพวกเราชาวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับผม
ผู้ใดสั่งอย่างมาเนาะ
กด add ไลน์แล้วสั่งไลน์ค่ะใช่ครับผมสั่งได้ไลน์เด้อ
ครับผม
พัดเขาฝึกมาหอด
เขาเพิ่งมาหอดกินตะบะฮุงจนยิ้มแล้วพี่น้อง
เขาฝึกมาหอดครับ
ไม่ใช่เดือน ไม่ใช่เดือนอัน ข่อยวันเอาน้ำแดงให้ข่อยเนี่ย หลอดสีชมพูสัมพู หลอดสีชมพู thank you มามา
ซื้อใส่ซื้ออยู่ข้างหน้านั่นแหละ
เงี้ย
มาม่านะครับผมอีกเวลาอีกบ่หลายนะครับ ครับพี่น้องนะครับผมตั้งแต่ต้นไร่นี่ทอดตอนนี้นะผมจนอิ่มอ่ะ
<laughs> ขนาดว่ามันแบบมาต่ำเอาสามสิบนาทีสุดท้าย
งานครับ
บอกเลยว่า นี่ข้าวน้องยูริมาแล้ว
เอาปะ เขากล้อง
ว่าเป็นยังครับ
เอาเหนียวเอาเหนียว
อิ่มแล้ว
<laughs> ว่าเป็นยังครับเบอร์
พี่ลีสัว กล้องของหน่อยค่ะแม่
ได้ขอเหนียวมาจับอันนี้ โอเคครับหมดเวลาในการจับโปรวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกการสั่งซื้อขอบคุณทุกออเดอร์นะครับที่สั่งซื้อเข้ามาสำหรับน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บนะครับผมน้ำปลาร้าแซ่บน้ำปลาร้านัวน้ำปลาร้าที่คู่บ้านคู่ครัวทั่วเมืองไทยของคนอีสานละกะคนทั่วประเทศของประเทศไทยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บแซ่บถึงใจไม่ผัวนัวถึงใจไม่เท่ากินอยู่บ้านแซ่บฮอดผู้อยู่หน้าพี่น้องอย่าลืมนะครับผมกดลิงก์นะครับใครที่แบบว่าลงไลฟ์แล้วกลัวว่ามันจะไม่ทันสามารถกดไปได้นะครับผมสามารถกดไปได้นะครับผมแต่บ่เกิน
ใช่ครับ แมน
หนึ่งถึงสอง นาทีหลังจากลงไลฟ์เนาะก็สั้นคุณก็จะได้โปรโมชั่น
เดิม
สามร้อยเหมือนเดิมนะครับ
แมนครับผม
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณนะครับทุกแรง support ของค่ายเพลงโตเกียว